องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอบจ อบต หรือเทศบาลเนี่ยสามารถตั้งงบประมาณเป็นทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนนักเรียนที่ยากจนได้หรือไม่นะครับ แล้วสามารถตั้งได้เท่าไหร่มีระเบียบกฎหมายใดที่เกี่ยวข้องสำหรับเรื่องนี้นะครับ การตั้งงบประมาณรายจ่ายเขาในเรื่องของทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาและการให้ให้ความช่วยเหลือนักเรียนยากจนเนี่ยนะครับระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือในข้อ ห้า วงเล็บสองแห่งระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจ่ายว่าด้วยรายจ่ายเกี่ยวกับทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาและการให้ความช่วยเหลือนักเรียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับซึ่งสามารถตั้งงบประมาณเป็นทุนการศึกษาได้นะครับคุณผู้ชมวันนี้มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับทีนี้การตั้งงบประมาณเนี่ยเขากำหนดเอาไว้ว่าอัตราของรายได้จริงในปีงบประมาณที่ผ่านมาไม่รวมเงินอุดหนุนที่จัดสรรให้ดังนี้นะครับก็คือถ้ารายได้ของท้องถิ่นเราเนี่ยรายได้จริงไม่เกินห้าสิบล้านบาทเนี่ยท่านสามารถตั้งงบประมาณได้ไม่เกินร้อยละสามนะครับไม่เกินร้อยละสามก็จริงแต่จะต้องไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะครับแต่ถ้ารายได้จริงเกินห้าสิบล้านบาทแต่ว่าไม่เกินสองร้อยล้านบาทสามารถตั้งงบประมาณได้ไม่เกินร้อยละ สองจุดห้า แต่สูงสุดไม่เกินสามล้านบาทนะครับและสามรายได้จริงเกินสองร้อยล้านบาทตั้งงบประมาณได้ไม่เกินร้อยละสองแต่สูงสุดก็ไม่เกินห้าล้านบาทเพราะฉะนั้นสามารถตั้งงบประมาณเป็นทุนการศึกษาได้นะครับและก็สามารถช่วยเหลือนักเรียนของท้องถิ่นได้ด้วยนะครับโดยเขาใช้ฐานการคำนวณเนี่ยก็คืองบประมาณไม่เกินรายได้จริงของปีงบการตั้งงบประมาณเนี่ยไม่เกินอัตราส่วนของรายได้จริงรายได้จริงของปีงบประมาณที่ผ่านมาโดยไม่รวมเงินอุดหนุนที่รัฐบาลจัดสรรให้นะครับ